สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมเจ้า CB 1300นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะรื้อออกจากกล่อง ให้ดู detail ก่อน ดิสคู่ ปั๊ม ตัวนี้เป็นสีเทา น้ำเงินฟ้านะครับ เทาคาดน้ำเงินฟ้า อาจจะมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะครับ วันนี้ลมแรงจัด Super Four อารมณ์แบบขี่หล่อๆ โดยรอบ ผมอาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่นานนะครับ เพราะผมต้องรื้อละ ด้านหลัง ดูหลายๆมุม ชอบฟอนต์หนังสืออะไรคลาสสิกแท้ๆ โลโก้ปีกนก ดูเรือนไมล์ ก็ท่านไหนอยากชมตัวจริง ก็เข้ามาแวะดูแวะชมได้ที่บิ๊กวิง Korat เลยครับ Korat ยินดีให้บริการ ขอบคุณครับที่รับชม